โอ้ โรงเตี๊ยมยังไงมาอยู่กลางดงกลางป่า สิขายให้หมาตัวใด
โอ้โห ข้ามาลูก
เสี่ยวเอ้อ
ข้ามา คารวะท่านจอมยุทธ โรงเตี๊ยมหมอหยอง ยินดีต้อนรับ เชิญนะครับท่าน เชิญ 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 เชิญนะครับ เชิญ
ไสละหม่องนั่งโรงเตี๊ยมเจ้า
นั่ง นั่ง นั่งก่อนครับ เชิญนั่งก่อนครับท่านครับ ท่านจอมยุทธครับ จอ จอ จอ
เสี่ยวเอ้อ เจ้าอย่ามาล้อเล่นกับข้านะ เจ้าสิให้ข้านั่งตั่งอยู่นะ
โอ้ เบิ่งจากการแต่งกายของท่านแล้ว ท่านน่าจะไม่ธรรมดานะเนี่ย นั่งก่อนครับท่าน นั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวข้าน้อยสิไปเอาชาหลงอูมาให้ท่านจิบ แล้วรอเมนูอาหารนะครับ ให้นายท่านนั่งแล้วก็อ่านเมนูอาหารก่อนเนาะ นะครับผม
ไหน โรงเตี๊ยมของเจ้า มีหยังมันกระแทกปากข้ามั่ง เอาเมนูมาเบิ่ง
นายท่านครับ เมนูเครื่องดื่มของเราก็จะมีชา กาแฟ โอวัลติน โอเลี้ยง ยกล้อ บ่ยกล้อ น้ำอัดลม มีครับ
น้ำจันทร์ที่ขึ้นชื่อที่สุดของร้านเจ้า มีหยัง ว่ามา
น้ำจันทร์ที่ขึ้นชื่อของโรงเตี๊ยมเฮาก็มีโดไม่รู้ล้ม ม้ากระทืบโลง เด็ดเลยสำหรับนายท่าน นารีแดง นารีพิฆาต สนใจรับเป็นแบบไหนดีครับนายท่านครับ
เอาโดไม่รู้ล้มมาหนึ่งที่
เบิดครับ เอื้อ
ม้ากระทืบโลงหนึ่งที่
อ๋อ ม้ากระทืบโลง เบิดครับ
เอา งั้นจัดนารีแดงมา
นารีแดง เบิดแล้วไหมครับ ยังแต่นารีขาว เอาบ่ครับ
มีแต่นารีขาว ว้าย เจ้าอย่ามาล้อเล่นกับข้านะ เจ้าบ่ฮู้ว่าข้าเป็นไผ
อุ้ย นายท่านเป็นไผล่ะครับ ท่านจอมยุทธเป็นไผ ไผสิฮู้จักเนาะ แต่เจ้าก็ยังบ่ฮู้จักเจ้าของ
ข้านี่แหละ จอมดาบมีดเดี่ยว
อีกเล่มหนึ่งไปจ้ำกินเหล้าบ่ท่าน
แม่น อีกเล่มหนึ่งเอาไปจ้ำกินเหล้า ที่เจ้าว่ามาเนี่ย บ่มีจักอย่าง โอ้ย แล้วบอกหาสิแตก อุ้ย เดี๋ยวไปแทงไส้ไหลสาด
ที่นายท่านสั่งมา มันเคยมีอยู่ครับ เบิดแล้วครับ
เจ้าอย่ามาล้อเล่นกับข้าเชียวนะ ข้านี่แหละ จอมดาบมีดเดี่ยว ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ชักดาบ จอมดาบอย่างข้า ลองได้ชักดาบแต่ละครั้งต้องมีเลือด
อ้าย บาดมือ โอ้ จอมยุทธผู้เกรียงไกร
ถูกต้องแล้ว ข้านี่แหละ จอมดาบมีดเดี่ยว ตัวจริง เสียงจริง
โอ้ย โต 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 ตัวจริงเสียงจริงนี่ติท่าน โอ้ จอมดาบมีดเดี่ยว อุ้ย ข้าน้อยเป็น FC ท่านตัว เลื่อมใส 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 ข้าน้อยติดตาม ติดตามอยู่ ติดตามอยู่ บ่ว่าจะเป็นทั้ง IG ITV DVD BCU
พอ พอ ติดตามแค่ใน IG ก็พอ <laughs> ขอบใจที่มาฟอลโล่กัน <laughs> เจ้าตามถูกคนแล้ว ตามช่องนี้ มีแต่ความบันเทิง มีแต่ความฮา <laughs> ส่วนสาระไปที่อื่น เจ้าเห็นรอยแผลเป็นบนใบหน้าของข้าไหม
ใส่ ใส่แค่แป้ว แป้วอยู่หน้าดีบ่
พูดแล้วจะหาว่าคุย
บ่เว้าก็บ่เว้า
ต้องพูดสิ เจ้าจะได้รู้ถึงที่มาที่ไปของรอยแผลเป็นเหล่านี้
เอาเว้ามาเบิ่งก็ดูซั่น
รู้แล้วเจ้าจะหนาว
อย่าบอกเด้อว่ารถน้ำแข็งพาคว่ำ
วันนั้น ณ หุบเขาอ้อแงะแงะ ข้ากำลังท่องยุทธจักรกลางป่า กำลังเดิน ขะเยาะแงะ ขะเยาะแคะแงะ ต๊อกต๊อกแต๊กแต๊ก มาแลกมาล็อก และแล้ว สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีโจรป่านับสิบ รุมล้อมรอบกายข้า จอมดาบผู้เกรียงไกรอย่างข้าหาได้กลัวไม่ ข้าเอ่ยขึ้นบอกกับพวกโจรป่าทั้งหลายว่า อย่าคิดจะมาล้อเล่นกับข้า โจรเหล่านั้นหาได้ฟังข้าไม่ พอสิ้นเสียงข้าเท่านั้น พวกมันทั้ง 10 กระโจนเข้ามา ข้าไม่ทันชักดาบ คิดในใจ ถ้าขืนกูสู้ กูตายแน่ ข้าถูกสั่งสอนมาจากอาจารย์ ว่าให้รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดี ข้าสังเกตเห็นอุ่มเล็บแมวข้างๆ พวกมันกระโจนเข้ามาหาข้า ข้าร้องได้เพียงคำเดียวว่า เส จากนั้นข้าก็กระโจนเข้าอุ่มเล็บแมว หนามเล็บแมวข่วนเป็นแผลเป็นอย่างที่เห็นทุกวันนี้แหละ
ฮะ
Smoke weed every
เว้าอยู่นี่ถืกหมาย่องดอกว่าติ โอ้ย จอมยุทธยัง <laughs> จอมยุทธขี้กากดอก ถืกหมาย่อง